คุณจ่ายแล้วไปลูก
อย่าขยับ
ได้เงินไปลูก อ้าวลูกไปลูกไปเมื่อกี้ได้เงินอ่ะ ลุก ลุกลุกที่ได้เงินลุกเลย
ไป ไปไหนอ่ะ มันรู้เรื่องเลย เอาข้าวเปล่า
ไปนี่ไปนี่ไปนี่เอาไปนี่
ไม่รู้เรื่องเลยไอ้
ได้ตังค์แล้วลุกเลย
เอาลุกไปเอาข้าวทางนู้นเลยค่ะ
เดินตามไปเดินตามไป
เดินตามไปเลยเดินตามไป
ตามไป ถึงก็ วางมือเราไปอย่างนี้เราไม่ต้องไปเปิดถุงนะ
ได้ตังค์แล้วลุกเลย